อันนี้ดึงแต่น้ำใส่นี่สายหนึ่ง ปุ๊กไปแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเอาไปว่าให้มันที่ไปก่อนน่ะ
อ๋อ
โอเคประมาณนี้เด้อ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกะ เข้ามาหาน้องธงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าเสียงกะจักแนวใดพี่น้องเนาะเพราะว่ายังอาการกะ ยังบ่ปรับคงที่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักแนวใดพี่น้องเนาะก็ยังคอก็ยังมันหมาดอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงก็เดินทางเข้ามาหาน้องธง ก็สิเข้ามา อัปเดตพี่น้องเอ้ยก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะเรื่องอันน่ะรั่วพี่น้องเอ้ยว่าบ่เสียงน่ะวางให้ทางน้องธงกับลุงเราเนี่ยพี่น้องเนาะเรื่องรั่ว และก็ เรื่องลักไฟพี่น้องเนาะ แล้วก็อัปเดตเบิ่งเสาเฮือนเนาะเนี่ยจักหน่อยพี่น้องว่าไปฮอดสายแรกพี่น้องเนาะที่เฮา ได้ยกยอซอยเพิ่นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไปเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะว่าที่มาที่ไป สิเป็นจังไดอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะสำหรับ ของน้องธงพี่น้องเอ้ยก็เรื่องลักไฟนี่บ่เสียงได้ คุยกับเจ้าของที่เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป ดุนไปนับไปชมน้ำกันเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิอธิบาย น้ำกันกับน้องธงเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปะโอเคพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ สรุปแล้วพี่น้องเนาะ ทางน้องธงพี่น้องเอ้ย เพิ่นไล่ลื้อกระต๊อบออกมาแล้วพี่น้องเนาะที่ส้นที่เสาของเราเนี่ยพี่น้องเอ้ยที่บ่เสียง บอกน้องธงพี่น้องเนาะ ก็มามื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นเสาเก่าแล้วก็เป็นคือคางนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นขนมาเบิดเลย อาจจะมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโต โอ้ยทางทีมงานเฮาก็มานำกันเบิดพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงแล้วก็ บ่จันแล้วก็ทั้งบ่ยาวบ่บุญนำพี่น้องเนาะ โอ้โตผากระจาดคือนั่นแท้นี่ที่ใช้งานได้ต่ออยู่บ่นี่ มันคือปวกมันคือพังแท้นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันน่ะบ่เสียงบอกน้องธงพี่น้องเนาะให้มากออกมาเพราะว่าตัวจุดกระต๊อบนั่นน่ะมันใช้บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะเอาไว้ก็บ่ได้ใช้ประโยชน์หยัง ก็เลยให้น้องธงน่ะม้างมาเพื่อจะ มาเฮ็ดกระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอากระต๊อบวาง เอาไว้ที่ส้นที่เสานี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าผักกระจาดนี่โอ้ เพราะว่าผู้สิเฮ็ดเฮือนแล้วนี่มันใช้กะเวลานี่นานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ว่าสิแล้วตอนไหนเนาะพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ทางงบประมาณมาเร็วหรือพ่อแม่พี่น้องสมทบเข้ามาซอยๆเหลือกันกะ คนละเล็กคนละน้อยก็น่าจะ รวดเร็วพี่น้องเนาะทางน้องทงเพิ่นก็เลยมากมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เป็นพวกไม้อันนี้น่าจะใช้งานใน ปกติพี่น้องเนาะ น่าจะหนักแน่กับผักกระจาดพี่น้องเอ้ย ผักกระจาดกับแพงเลยพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ แผ่นละ 60,000 กีบพุ่นให้พี่น้องเนาะ ถือว่าครึ่งทบครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยก่อนหน้าตั้งแต่ พุ่นกะทางบ่เสียงกับทีมงานก็ได้ซื้อกับแผ่นละ 30,000 กีบพี่น้องเนาะแต่มามื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็แผ่นละ 60,000 พี่น้องเอ้ย อ่ะมาเรื่องที่สองบัดนี้พี่น้องเนาะ เรื่องที่สองนี่ ทางลักไฟพี่น้องเอ้ย ทางลักไฟเนาะ บ่เสียงได้คุยกับเจ้าของที่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเนาะ บ่มีปัญหาหยังเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นได้ชี้แจงมาแล้วเนาะเจ้าของที่ ดำเนินการได้เลยพี่น้องเนาะ สิก่อกำแพงหรือว่าสิเฮ็ดจังใดก็ ไล่เลยพี่น้องเนาะบ่มีปัญหาพี่น้องเอ้ย โดยก็ พ่อแม่พี่น้องอาจจะหายข้องใจระดับพี่น้องเนาะบัดนี้ โดยเพราะว่าลักไฟนี่เป็นมามันเป็นลักไฟของ อ้ายเพิ่นเองเพิ่นเนาะเจ้าของที่ คันสิเว้าก็แบบเจ้าของเพิ่นลงทุนเองหั้นแหละพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เป็นนักคืนนักไฟนี่แหละเป็นเจ้าของที่เพิ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นดึงมาจาก พวกมาแต่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ พวกมาเพื่อ เตรียมไว้ให้เนี่ยผู้ใดมาซื้อที่เฮ็ดเรือนอีสานก็เพิ่นก็สิได้ลงมอเตอร์ให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแต่ว่าไฟนี่ยัง เจ้าของที่เพิ่นยังบ่ทันได้เลินพ่วงให้พี่น้องเนาะตอนนี้มีแต่สายซื่อๆยังบ่ทันได้มีไฟเด้อพี่น้องเด้อ โดย อ่ะก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะสำหรับลักรั่วเนาะพ่อแม่พี่น้องทักถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเนาะก็ถือว่า 100% มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงได้โทรถามทางอ้ายเพิ่นแล้วพี่น้องบ่มีปัญหาพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคบัดนี้พี่น้องมา เบิ่งลักรั่วบัดนี้พี่น้องเนาะ ลักรั่ว ไล่เลินนำมาจับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะมาเบิ่งอีกมุมนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เดินนำมาจับ นำมาจับนี่ใช้สองเส้นเนาะพี่น้องตามหลักก็ น่าจะใช้สามบ่ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิสั่งเพิ่นบอกให้เพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า นำตะข่ายนี่มันสั้นพี่น้องเนาะ ตามหลักนี่ต้องประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเส้นเดียวนี่พอดีเลยเนาะ นะอันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะสั้นก็ปึ๊บ เพราะว่าทางนำบักจับทางบ่เตียงเฮาซื้อมาก็หลายก็อยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิบอกทางน้องธง ให้เดินอีกสายหนึงพี่น้องเอ้ยคือสายตัวนี้ ไปนี่ปิดไปเลยพี่น้องเนาะ โอ้ย ว้าเด้อเนาะก็ที่โอเคระดับพี่น้องมา เดี๋ยวบ่เชียงสิบอกทางน้องทงอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะเพราะว่ามีทาง ผู้ใหญ่พี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้บอกบ่เชียงว่า ล้านข้างหน้านี่ให้เอาไว้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าทางพี่เพิ่นสิชี้แจง ก่อกำแพงให้พี่น้องแต่ว่าเพิ่น ทางผู้ใหญ่นี่เพิ่น กำลังคิดออกแบบอยู่พี่น้องเนาะว่าสิออกรูปร่างแบบใดพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้เนาะก็เลยให้ ใส่แต่3 ล้านพี่น้องเนาะสำหรับนำมาจับนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เชียงสิบอกทางน้องธงก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวทั้งเทื่อเพิ่นเลินมาเด็ดทั้งเทื่อ ลงมือแหละมันสิได้ลื้อใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ถือว่าพังพี่น้องเนาะรอแต่ ก่อแล้วก็เทคาน แต่ว่าทางสร้างเพิ่นนี่น่าจะกลับไปบ้านน้องราตรีมื้อนี้พี่น้องเนาะหรือว่าแนวใด กับเฮาก็เข้ามาค่ำแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ มาค่ำอยู่นี่คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ทางน้องธงก็ยัง นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เด้อปู ก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะรูปร่าง แต่ว่าเสานี่ข้างหน้านี่ต้องตัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องตัดออกตรงที่ ให้สร้างเพิ่นบอกเนี่ยเพราะว่าข้างหน้านี่มันเป็นทรงเลื่อนนะมันต้องเป็นคอนลงมาพี่น้องต้องตัดทิ่มออก ไปพี่น้องเอ้ยก็ เดี๋ยวรอถาม เดี๋ยวบ่เชียงสิบอกทางน้องธงก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ เรื่องลักรั่วพี่น้องเอ้ย นะโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ มาหาทางน้องธงก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีน้อง ธงเนาะอ่ะ เสียงก็บ่ค่อยดีนะอ้ายมื้อนี้ก็ อยากแสบคอเนาะ ที่เข้าแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่าค่ำมืดได้
โดย ก็
เข้ามาก็ช่วงเวลาค่ำมืดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เข้ามามื้อนี้ก็คือบ่เชียงได้แนะนำพี่ว่าพ่อแม่พี่น้องไปก่อนหน้าในพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกทางน้องธงอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย โดยก่อนอื่นเนาะ กระต๊อบนี่ม้างมามื้อนี้บ่เนาะ
โดย
ม้างลื้อมาเบิดแล้วบ่
ก็เบิดแล้วย้านแต่สังกะสีมันบ่พอเท่านั้นแหละ
ทางกะสีนี่มีจักแผ่น
ทั้งหมดบ่แม่นประมาณ10นี่บ่มันก็ได้แต่ข้างเดียว
10แผ่นเอาใหญ่ปานนั้นบ่เนาะ
มันก็แบบย้านสร้างเพิ่นก็หลายคนอยู่หั้นนะ
อ๋อสร้างเพิ่นสิมานอนอยู่นี่หลายคนอยู่
โดย
สังกะสีตัวที่เหลือจากปุ๊กมุงกระต๊อบตัวนั้นเหลือจักแผ่น
ประมาณ2หรือ3นี่แหละ
2หรือ3ตัวนี้10
โดยประมาณนี้
13ตัวเขียวนั่น14
โดย
ไม้พวกนี้ใช้ในงานเบิดเนาะน้องเนาะ
โดยใช้ได้เบิดแหละนี่ เอาออกมาจากตู้นี่
โดย แต่ว่าผ้ากระจาดนี่หนักแล้วเนาะ
โดย
จนผุพังปวกกินเบิดแต่ เพราะว่าก็ต้องเฮ็ดใหญ่อยู่เนาะน้องเนาะ
มันก็โดนเลย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีแต่เอาพายางขังแล้วยันบ่ได้ดอกอันนี้
แม่นเนาะแต่ว่าคนมาซื่อๆเนาะ
ก็ลองเบิ่งก่อน โดย
บ่เป็นหยังเนาะถ้ามันเก่าก็บ่ต้องใช้ แต่มันก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนี่ยเนาะ <coughs> ว่า ไอ้พี่น้องเอ้ย มันก็เก่าแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นไม้เป็นหยังนี่ คนมาเบิดแล้วนี่หั่นน่ะ
โดย
โดยดีเด้อบัดนี้เนาะก็สิได้ลงมือทำ หม่องพุ่นบ่เนาะ หม่องข้างจุดมุมพุ่นบ่
น่าจะบางพุ่นแล้วมันจังบ่กรีดแบบบางเทื่อเพิ่น เอาหินเอาพิสังมาได้บางเทื่อ
โอเคโอเคแจ๋วเลยเนาะ เพราะว่ามุมสุดพุ่นน่ะดีสุดแล้วคือจะว่าหั่นน่ะเนาะเพราะว่าข้างหน้า เพื่อเครื่องมันหลายอย่างเนาะว่ากะรถก็ต้องเข้ามาในพี่
โดย โดย โดย
รถต้องถอยเข้ามาในนี่พี่แต่ พื้นที่มันต้องปล่อยให้ไม่ว่างนั่นพอได้เก็บเครื่องของ
โดย
นะโอเคแล้วเนาะบัดนี้คอยดำเนินการต่อไปเด้อน้องเด้อ
โดย
นำมาจับนี่ลงมือมื้อนี้บ่เนาะ
โดย
บ้าเด้อเนาะ เฮ็ดนำกันจักคนเนาะ
เฮ็ด3คน
3คน ลุงได้เป็นจังไดเมื่อน่ะบ่
ลุงน่ะเมื่อแต่วังสิค่ำจักหน่อยนั่นแหละเพิ่น้เมื่อก่อนเนาะ
โอ ดูเป็นจังไดเนาะอันน่ะลุงเจ็บแขวเช้าแล้วบ่
ก็เพิ่นว่า เริ่มจะดีขึ้นแล้ว
โอ้เริ่มยังดีขึ้นแล้ว
โดย
ดูเดี๋ยวเบิ่งกันมามื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายสิ ซื้อยาซื้อหยังมาให้ฝากเพิ่นเนาะว่าอยากแก้ปวดแขวปวดหยังหั้นแหละ
โดย โดย
โดย กะ ตะไคร้ ร้านนี้น่ะคือก้อหนึงพอดีเด้อบ่น้องนี่ฮะ
โดย
พอดีเป๊ะเลย
โดย
อ๋อเดี๋ยวซ้ำวัดไว้อันนี้เนาะ บัดนี้ร้านนี้ก็อีกก้อหนึง
โดย
อีกฝั่งนั่นคือ ยังบ่มีเนาะ
โดยมีแต่สิอ้อมมามี ก็สุดเท่าใดก็สิมาต่อใส่นะ แต่มันก็บ่พอแหละ
โดยอันน่ะ น้ำมักจับนั่นเดือจักก้อเนาะ
นำจับเนื้อ3ก้อ
เดือ3ก้อ
โดย
เดือ3ก้ออันนี้มานี่ก็ โอเคเลยมานี่ก่อนเดี๋ยวอ้ายสิบอกมาพี่ ระวังเด้อเหยียบตะปูเด้อนี่เนาะ <laughs> โดย น้ำมักจับน่ะเดือ3ก้อเนาะน้องเนาะ
โดย
มันนี่อันน่ะ ถ้าหาไว้นี่ มันสิอันยังบ่ทันได้ใช้งานเนาะอ้ายก็เลยสิแนะนำให้เจ้า มัดใช้ตัวนี้เด้อน้องเด้อ
โดย
ให้มันเป็น3เส้นเด้อเนาะให้มันเป็นที่ไปเลย
โดย
นี่อันนี้น่ะสอง วันนี้มันห่างเด้บัดนี้
โดย
มันห่างเลยมันนั่นเดียวเบิ่งไกลมันจักจังใดเนาะมันเป็นแบบ
สิเอาขึ้นมาฮอดพี่บ่เพราะว่ามันก็สูง
บ่อันนาตัวนี้เนาะ
ยับลงพี่บ่
บ่น้ำมันจับนี่น้ำจับมันเดือถ้ามันเดือเนาะ
โดย
เจ้าพ่วงใช้ตัวนี้เลย
โดย
เดินแต่สายน้ำจับก็พอ
โดย
ไปยืนที่พุ่นก็ได้เนาะ อันนี้เดินแต่น้ำใส่นี่สายหนึ่ง ปุ๊บไปแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเอาไปว่าให้มันที่ไปก่อนน่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอเคประมาณนี้เด้อ
โดยโดย โดย
เข้าใจเนาะ มือน่าจะแล้วแล้วน้องเนาะ
โดย น่าจะแล้วด้านหนึ่งนี่แหละเพราะว่ามันก็ มีแต่ตะนางสอง สองก้อนี่
แต่ว่าตะนางน่าจะขาดอีกก้อนหนึงเนาะข้างหลังผม
โดย ก็ขาดก็สั้นๆแล้ว
โดย
ประมาณ14
อ่ะเดี๋ยวอันนั้นทั้งขาดทั้งนั้นเดี๋ยวทั้งบ่เตียง ตะคายเดี๋ยวทั้งบ่เตียงเพิ่นสิอันนั้นน้องเนาะ
โดย
เพราะว่าตะคายนี่ทั้งบ่เตียงเป็นคนซื้อมาให้พี่น้อย อ่ะโอเคเนาะบัดนี้อันน่ะ ทางหน้านี่บ่เผาเดินเด้อน้องเด้อ
โดย
ทางหน้านี่คือสต็อปก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่ามีทาง ผู้ใหญ่เพิ่น สอบถามมาทางอ้ายเนี่ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นกับทางพี่เพิ่นก็รอเบิ่ง2 ล้านนี่แหละเพิ่นให้ ลงน้ำหมึกจับ3 ล้าน แต่ทางหน้านี่เพิ่นบ่ให้ เอาไว้ก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นสิก่อกำแพงให้เจ้า
โดย
เนาะ รอก่อนตัวนี้ทางอันผู้ใหญ่เพิ่นก็ออกหารูป หาแบบอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวหาแบบว่าสิ
โดย
เฮ็ดแบบใดประมาณใดเนาะ
โดย
หรือทางหน้านี่ปล่อยก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย
ปล่อยลงแบบนี้ก่อนเนาะ มีแต่เฮ็ดทางนั้นเนาะข้างที่มันว่างอ่ะเนี่ยตัวนั้นให้มันแลบไปก่อนเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
โดย โดย
เลยฮะประมาณนี้เนาะ ทางสร้างได้เพิ่นกลับ แต่จังมุงเนาะ
สร้างเพิ่นก็ บ่ได้มานี่ก็แต่เช้าพุ่นแหละเพิ่นก็ไปเฮือนเสาตี
อ๋อสรุปแล้วมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาแม่นบ่
โดย
อ๋อเพิ่นไปเฮือนอันน้องราตรี
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็ ถ่าแบบไฟฟ้ามาหมดแล้วแบบ เฮ็ดตู้เฮ็ดซังเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นสิ แบบให้ดึงไฟฟ้าลงไปแล้วก็เพิ่นก็สินอนอยู่นี่เลยหั้นนะแบบ
โดย
กลางค่ำกลางคืนเพิ่นย้านบ่เห็นหุ่งอิหยัง เพราะมันบ่มีโคมบ่มีหยังเด้
โดยอันน่ะ เทคานนี่บ่น่าต้องบ่น่าใช้อันน่ะไฟฟ้าดอกเนาะ
เทคานนี่ก็
บ่ใช้เนาะ
ยังบ่รู้คือกันก็น่าจะ
เพราะว่าเดินเล็กปุ๊บนี่เข้าไปนี่ก็ มีแต่ก่อใช้แค่ปูนอิฐบล็อก3อย่างแค่นี้ไฟนี่บ่ได้ใช้
ย้านแต่ได้ตัดเหล็กตัดอิหยังหั้นนะแบบนั้นเพิ่นว่า
เหล็กนี่ก็ ถ้าขึ้นโค้งใหญ่พุ่นน่ะมีส่วนอยู่แต่ชุดล่างนี่อ้ายนี่ว่าบ่น่ามีปัญหาดอกบ่ต้องใช้ไฟก็ได้
โดย
เหล็กนี่ใช้อิหยังตัดก็ได้เหล็กตัดเลื่อยนี่ก็ได้
โดย
เนาะ
โดย
แต่ว่าก็ บ่ว่าเนาะทางอ้ายทางช่างเพิ่นก็
เพิ่นเว้าอย่างแบบนั้นน่ะนะ
เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เวียกยังหลายพี่น้อยอยู่เพิ่นน้องราตรีเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดเรื่อยๆอยู่ดอกค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าหลักๆคือต้องเฮ็ดที่ส้นที่เช้าก่อน
โดย
เมื่อคืนนี้เพิ่นนอนน้ำเจ้าบ่
โดย มีแต่เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปเฮือนสตรี
เอาสรุปแล้วเพิ่นบ่ได้นอนน้ำเจ้าบ่
เพิ่นสิไปนอนเฮือนสตรีบัด มื้อนี้แหละ
แต่เมื่อคืนนี้นอนน้ำเจ้า
โดย
อ๋อโอ้มื้อนี้นี่คือบ่ได้มีไผนอนน้ำเจ้าเนาะ
โดย
อ้าวเนาะ เพราะว่าอันน่ะอ้ายก็เข้ามามื้อนี้ก็ ซื้อ ปลาเผามาให้ตัวหนึงเนาะ ดูนึกว่าอ้ายสร้างเพิ่นสิอยู่นำได้ซื้อตัวใหญ่มาให้แน่ โดย บ่เป็นหยังซะเนาะก็คือ เดี๋ยวก็เอาไว้เนาะกินกับลุงกับป้ากับได้กับอันน่ะอีก คนหนึงเนาะที่จะว่ามานำกันเนาะ
โดย
โดย ว่าค่ำมืดแล้วเจ้าไปรับน้องมาได้บ่
ก็น้องมากับสาวตีแบบเพิ่นหมู่กันเด้เพิ่นก็ไปรับกันแบบชวนกันไปหลิ้นไปหยังแบบ
อ๋อตอนนี้บ่
โดย
ดูดีแล้วเนาะสาก็ได้พึ่งพาอาศัยกัน ดีแล้วล่ะไปใส่มาใส่ก็สิได้เบิ่งแยงกัน เนาะแต่ว่าทางสร้างเพิ่นก็หยุดมื้อนี้เนาะ
โดย
มื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาอยู่บ่เนาะ
มื้ออื่นนี่ย่านบ่ได้มา เพิ่นก็ยังคาเวียกเฮือนสตรีอยู่
โดย
ก็สิย่านเพิ่นรอไฟ เพิ่นว่าเพิ่นรอไฟ
รอไฟเนาะ
โดย
โดยบ่เป็นหยังซะเนาะก็มีแต่ น้องธงเดินอันตะข่ายแล้วก็โอเคแล้วนะเนาะ
โดย
เจ้าก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะ
โดย
โดยไปสักเข้ามาอันไหนพี่กันก็เนาะ เดี๋ยวอ้ายไปเอาปลามาให้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็สิได้เดินทางค่ำมืดแล้วไปน้องเอ้ย
เออ
โอเคอ่ะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ค่ำแล้วเนาะ อ่ะน้องธงอ่ะอะไรอ่ะ
โดย
ของฝากเด้อตอนเย็นเนาะว่านึกว่าอันไอ้สร้างเพิ่นมาพอดีอ้ายก็เข้ามาค่ำในแวะซื้ออยู่ตลาดหลักแปดนี่แหละ อ่ะบัดนี้พากันเข้าบ้านเข้าซ่องเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ค่ำมืดแล้วเนาะ คือว่าบ่ได้ไปรับน้องเนาะมีแต่เมื่อนี่ก็เข้าบ้านเข้าซองก็อาบน้ำอาบน้ำพักผ่อนเลย
โดย
ดูดีแล้วนะเนาะค่อยเป็นค่อยไปเด้อน้องเด้อ
โดย
ง่ายก็เป็นกำลังใจซอย เนี่ยพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้ก็เดืออีก มานี่เนาะ นะโอเคสาวน้องธงเนาะ มีหยังอยากฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่บ่เนาะใน MC ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะ
ขอบใจเด้อที่ติดตามมาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
โอเคเนาะน้องธงเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับน้องธงกะ นะครับบ่เสียงนี่ก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะค่ำมืดแล้วสิได้แยกย้าย ต่างคนต่างไปเนาะ
โดย
บ่แล้วก็ไปได้น้องธงบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> สบายดีน้องธงเนาะ
สบายดี
โอเค ไปโอเคพี่น้องเนาะกะ ป้าทางวัดทางว่าเพิ่นทางโป่งพี่น้องเนาะหรือว่า ทางนี่แหละพี่น้องเนาะทำวัดแรงแหละพี่น้องเอ้ย6 โมง 7 โมงแหละพี่น้องเนาะ ทำวัดเย็นพี่น้องเนาะทางวัด พระธาตุอิงห้างเฮาพี่น้องเนาะทางโป่งค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮะกะมื้อนี้ก็ถือว่าชี้แจงกันหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะสำหรับเรื่องลักไฟพี่น้องเนาะ 100% พี่น้องเอ้ยบ่มีปัญหาพี่น้องเนาะ โอ้ยนะกะ อัปเดตเรื่องลักรั่วแล้วนํพี่น้องนะกะนี่แหละเนาะขั้นตอนต่อไปทางน้องทงเพิ่นกะกับอ้ายช่างก็สิได้เฮ็ดกระต๊อบที่ส่วนที่เช่าอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแล้วนี่ก็ใช้เวลากันนานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้ก็ซื้อปลาเผา มาให้ลาวพี่น้องเนาะตัวหนึง ตัวบากใหญ่พี่น้องเอ้ย ตอนที่แรกก็บ่เสียงก็คิดว่าทางไอ้สร้างเพิ่น นอนอยู่น้ำน้องทงเพิ่นหยุดแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นสต็อปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ารอทางไฟนี่แหละลงมาพี่น้องเนาะแต่ว่าติดตามอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย โดยโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามนะครับชม คลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง พ่อแม่พี่น้องและ FC บ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศกันเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามากดติดตามรับชมคลิปของบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี